สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ModernLaw Academy อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายหลักเกณฑ์ในการตั้งตัวแทน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 798 บัญญัติว่ากิจการอันใดท่านบังคับไว้โดยกฎหมายว่าต้องทำเป็นหนังสือ การตั้งตัวแทนเพื่อกิจการอันนั้นก็ต้องทำเป็นหนังสือด้วย กิจการอันใดท่านบังคับไว้ว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ การตั้งตัวแทนเพื่อกิจการอันนั้นก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือด้วย สัญญาตัวแทนไม่มีแบบที่กฎหมายกำหนดไว้ ดังนั้นเมื่อคู่กรณีตกลงกันด้วยคำเสนอคำสนอง สัญญาตัวแทนก็ย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุนี้ กิจการประเภทใดที่ไม่มีรูปแบบว่าต้องทำเป็นหนังสือ หรือต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ การตั้งตัวแทนเพื่อไปทำกิจการประเภทนั้น ก็จะสามารถกระทำได้ด้วยวาจา เช่น การเช่าอสังหาริมทรัพย์ แต่ในกิจการประเภทใดก็ตามที่กฎหมายบังคับว่าต้องทำเป็นหนังสือหรือต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ การตั้งตัวแทนเพื่อไปทำกิจการนั้นๆ แทนตัวการกับบุคคลภายนอกก็จะต้องทำเป็นหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อคุ้มครองบุคคลภายนอกและตัวการในความผูกพันของกิจการที่ตัวแทนกระทำไป ซึ่งถ้าไม่มีในขณะที่กฎหมายบังคับว่ากิจการนั้นๆจะต้องทำเป็นหนังสือ หรือมีหลักฐานเป็นหนังสือแล้ว การที่ตัวแทนไปกระทำก็ย่อมไม่ผูกพันตัวการ หรือบุคคลภายนอกให้ต้องรับผิด ก็คือตัวการจะไปเรียกร้องจากบุคคลภายนอก หรือบุคคลภายนอกจะมาเรียกร้องจากตัวการให้ต้องรับผิดที่ตัวแทนไปกระทำไม่ได้นั่นเอง แต่ถึงแม้จะไม่มี ถ้าเป็นการเรียกร้องกันเองในระหว่างตัวการกับตัวแทน ซึ่งไม่เกี่ยวกับบุคคลภายนอก ก็ยังสามารถบังคับระหว่างกันได้ โดยข้อตกลงของการเป็นตัวการตัวแทนนั้นไม่เสียไป ไม่ต้องนำหลักเกณฑ์ตามมาตรา 798 มาใช้บังคับ แสดงว่าหลักเกณฑ์ตามมาตรา 798 จะใช้เฉพาะกรณีความเกี่ยวพันกับบุคคลภายนอกเท่านั้น กรณีที่ไม่ใช้หลักการตั้งตัวแทนตามมาตรา 798 บังคับ หมายถึง คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งจะยกเรื่องการตั้งตัวแทนโดยทำเป็นหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือมาเป็นข้อต่อสู้คู่กรณีอีกฝ่ายไม่ได้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 5 กรณีคือ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวการตัวแทน ตัวการไม่เปิดเผยชื่อ ตัวแทนเชิด ตัวแทนโดยปริยาย และกิจการที่ตัวแทนทำไปนั้นกฎหมายไม่ได้บังคับให้ทำเป็นหนังสือ หรือต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือแต่เพียงฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างตัวการตัวแทน แม้ว่าการตั้งตัวแทนจะมิได้ปฏิบัติตามมาตรา 798 ซึ่งมีผลกระทบถึงกิจการที่ตัวแทนกระทำต่อบุคคลภายนอกก็ตาม แต่ความเป็นตัวการตัวแทนโดยสัญญานั้นยังคงมีผลสมบูรณ์ โดยแต่ละฝ่ายยังคงมีหน้าที่และความรับผิดต่อกัน ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ตัวการตัวแทนจะอ้างการตั้งตัวแทนที่ไม่ชอบเพื่อปฏิเสธหน้าที่และความรับผิดต่อกันไม่ได้ เช่น ตัวแทนรับเงินหรือรับทรัพย์สินมาก็ต้องส่งมอบทรัพย์ให้แก่ตัวการ หรือตัวแทนออกเงินทดลองไป ตัวการก็ต้องชดใช้ 2. ตัวการไม่เปิดเผยชื่อ ตัวการไม่เปิดเผยชื่อ เป็นเรื่องภายในของคู่สัญญาตัวแทนฝ่ายเดียว โดยบุคคลภายนอกไม่ทราบ ซึ่งเป็นการรู้กันระหว่างตัวการและตัวแทนเท่านั้น ว่ากิจการที่ตัวแทนได้กระทำไปกับบุคคลภายนอกในนามของตนเอง เป็นกิจการของตัวการ ถ้าบุคคลภายนอกรู้ความจริงว่า ผู้ที่เข้ามาทำสัญญากับตนนั้นที่แท้จริงได้ทำแทนบุคคลใดแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องตัวการไม่เปิดเผยชื่อ แต่เป็นเรื่องของตัวการตัวแทนตามปกติ ตัวแทนเชิด ในเรื่องตัวแทนเชิดนั้น ไม่ใช่ตัวแทนที่เกิดจากสัญญาตัวแทนตามมาตรา 797 แต่เป็นเรื่องกรณีที่บุคคลหนึ่งได้แสดงออกแก่บุคคลภายนอกว่า เขาเป็นตัวแทนของบุคคลอีกคนหนึ่ง ซึ่งบุคคลภายนอกเข้าใจผิดว่าเป็นความจริง จึงได้เข้ามาเกี่ยวพันด้วย ตามบทบัญญัติมาตรา 821 บัญญัติให้บุคคลที่ถือเสมือนเป็นตัวการต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอก ดังนั้นหลักของตัวแทนเชิดจึงเป็นการเกิดขึ้นโดยพฤติการที่แสดงออกต่อบุคคลภายนอกแค่ไหน เพียงใดจึงจะถือว่าเป็นตัวการเชิด คงแล้วแต่พฤติการเป็นเรื่องๆไป ด้วยเหตุนี้ลักษณะที่เกิดขึ้นจึงไม่มีทางที่จะบังคับเอาการแต่งตั้งเป็นหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือขึ้นมาแสดงได้ เรื่องตัวแทนเชิดจึงเป็นข้อยกเว้นของมาตรา 798 ที่ไม่นำมาใช้บังคับ 4. ตัวแทนโดยปริยาย การเป็นตัวแทนโดยปริยายเคยได้กล่าวมาแล้วในตอนต้น กล่าวคือ เป็นกรณีที่ตัวการไม่ได้ออกปากมอบหมายหรือสั่งการด้วยวาจาหรือเป็นลายลักษณ์อักษร แต่แสดงออกด้วยกิริยาอาการหรือการกระทำโดยอาศัยพฤติการณ์ตลอดจนธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างเขาทั้งสองที่พึงอนุมานได้ว่า ตัวการยินยอมให้ตัวแทนกระทำการนั้นๆแทนตน การเป็นตัวแทนโดยปริยายอาจเกิดขึ้นจากกรณีที่มีหน้าที่หรือความสัมพันธ์กันตามกฎหมายเมื่อการเป็นตัวแทนโดยปริยายไม่ได้เกิดจากการมอบหมายโดยตรง แต่เกิดจากพฤติการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าตัวการยินยอม หรือมีกฎหมายกำหนดให้มีหน้าที่หรือความสัมพันธ์กัน กรณีจึงไม่ตกอยู่ในบังคับของมาตรา 798 ที่จะต้องทำเป็นหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือ 5. กรณีที่กิจการนั้นกฎหมายมิได้บังคับให้ทำเป็นหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือแต่เพียงฝ่ายเดียว บางกรณีที่กิจการที่ตัวการมอบหมายให้ตัวแทนกระทำกฎหมายไม่ได้บังคับให้ทำเป็นหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือเท่านั้น แต่กฎหมายกำหนดให้ทำได้หลายอย่าง เช่น สัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์ หรือสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ราคา 500 บาทหรือกว่านั้นไป กฎหมายบังคับให้มีหลักฐานเป็นหนังสือ หรือวางประจำไว้ หรือชำระหนี้บางส่วน จึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ ตามมาตรา 456 เมื่อกฎหมายเปิดโอกาสให้ทำได้หลายอย่าง ฉะนั้นถ้าได้วางประจำหรือชำระหนี้บางส่วน กรณีก็ไม่ตกอยู่ในบังคับมาตรา 798 เพราะกิจการนั้นไม่อยู่ในบังคับที่จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือแล้ว